สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่อง การขออนุญาตเครื่องมือแพทย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจ มีความรู้ความเข้าใจในการจัดเตรียมเอกสารในการขออนุญาตเครื่องมือแพทย์ เราจะทราบได้อย่างไรว่าเครื่องมือแพทย์นั้นเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าต้องขออนุญาต โดยสามารถเข้าไปดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้ อันแรกก็คือประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง การจัดเครื่องมือแพทย์ตามระดับความเสี่ยง พ.ศ. 2562 และร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง กลุ่มเครื่องมือแพทย์หรือเครื่องมือแพทย์ที่ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าต้องได้รับอนุญาต โดยเมื่อเข้าไปดูแล้วก็จะพบว่าเครื่องมือแพทย์ทั้งที่เป็น non IVD และ IVD ที่ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าต้องขออนุญาต คือเครื่องมือแพทย์ที่มีความเสี่ยงสูง หรือเครื่องมือแพทย์ที่เป็นประเภทที่ 4 ยกตัวอย่างเช่น สเตนต์เต้านมเทียมชนิดฝังในร่างกาย ลิ้นหัวใจเทียม โดยเอกสารที่จะต้องใช้ในการขออนุญาตก็คือจะต้องจัดเตรียมในรูปแบบ CSDT CSDT คืออะไร CSDT ย่อมาจาก ASEAN Common Submission Dossier Template หรือเอกสารวิชาการที่ใช้ในการยื่นขออนุญาต เพื่อประเมินความปลอดภัยและสมรรถนะในการทำงานของเครื่องมือแพทย์ รายละเอียดเอกสารประกอบการขออนุญาต มีดังนี้ ลำดับที่ 1 หนังสือแสดงว่าผู้ขออนุญาตเป็นผู้ได้รับแต่งตั้งหรือมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินกิจการจากนิติบุคคล ในกรณีที่นิติบุคคลเป็นผู้ขออนุญาต 2. ชื่อและสถานที่ตั้งของสถานที่ผลิตเครื่องมือแพทย์ 3. ชื่อและสถานที่ตั้งของเจ้าของผลิตภัณฑ์ หรือผู้รับผิดชอบในการวางสินค้าในท้องตลาด 4. คือชื่อเครื่องมือแพทย์ทั้งที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 5. บทสรุปเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ 6. รายละเอียดเครื่องมือแพทย์ 7. ฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ 8. ข้อมูลการผลิตเครื่องมือแพทย์หรือรายละเอียดเจ้าของผลิตภัณฑ์ 9. เอกสารหลักการสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยและสมรรถนะการทำงานของเครื่องมือแพทย์ และวิธีที่แสดงถึงความสอดคล้อง 10. เอกสารสรุปการทวนสอบและการตรวจสอบความถูกต้องของการออกแบบ 11. เอกสารแสดงการวิเคราะห์ความเสี่ยง 12. เอกสารแสดงวิธีการทำลาย การทำให้สิ้นสภาพและการกำจัดของเสียที่เกิดขึ้นภายหลังการใช้ 13. หนังสือรับรองระบบคุณภาพ 14. หนังสือรับรองวัตถุประสงค์การใช้ ข้อบ่งใช้ การบรรจุ หนังสือรับรองฉลาก และวิธีการใช้งานของผู้ผลิต หรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ 15. หนังสือรับรองความสอดคล้องของผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ หรือที่เรียกว่า Declaration of Conformity 16 หนังสือรับรองแสดงประวัติการจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ของผู้ผลิตหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ 17 หนังสือรับรองแสดงความปลอดภัยของผู้ผลิตหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ 18 หลักฐานการอนุญาตจากหน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจในการกำกับดูแลเครื่องมือแพทย์ในต่างประเทศที่อย.รับรอง 19 หนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ให้เป็นตัวแทน หรือที่เรียกว่า Letter of Authorization for Authorized Representative 20 เอกสารชี้แจงรายการเครื่องมือแพทย์ที่ได้รับการจดทะเบียนแบบรวมกลุ่มเครื่องมือแพทย์ในกรณีที่มี สามารถดูรายละเอียดเอกสารเพิ่มเติมได้ที่ ร่างประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเรื่องกำหนดแบบตามกฎกระทรวงการขออนุญาตและการออกใบอนุญาตผลิตหรือนำเข้าเครื่องมือแพทย์ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบฟอร์มคำขออนุญาตหรือนำเข้าเครื่องมือแพทย์ ต่อไปนะคะจะเป็นการจัดเตรียมเอกสารประกอบการยื่นคำขออนุญาตในช่วงเปลี่ยนผ่านการกำกับดูแลเครื่องมือแพทย์ตามความเสี่ยง ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ อันแรกก็คือ Full CSDT นะคะ โดยจะต้องจัดเตรียมเอกสารตามที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ อันที่ 2 ก็คือจะเป็น Partial CSDT นะคะ ก็คือจะเป็นการยื่นเอกสารบางรายการนะคะ เพื่อป้องกันการขาดแคลนเครื่องมือแพทย์ และอำนวยความสะดวกในการขออนุญาตผลิต หรือนำเข้าในช่วงระยะเวลาการเปลี่ยนผ่านมาเป็นการกำกับดูแลเครื่องมือแพทย์ตามความเสี่ยง ซึ่งก็คือจะแบ่งเป็น Partial 1 และ Partial 2 นะคะ โดยจะมีระยะเวลาในการยื่น 3 ปีหลังจากที่กฎหมายมีผลใช้บังคับนะคะ แล้วก็ตอนจะต่ออายุใบอนุญาตก็คือเมื่อครบ 5 ปีแล้ว ก็จะต้องมายื่นเอกสารให้ครบตาม Full CSDT นะคะ แต่หากผู้ประกอบการรายใดพร้อมและอยากจะยื่นเป็นแบบ Full CSDT ก็สามารถที่จะยื่นได้เลยค่ะ สำหรับการยื่นแบบ Partial CSDT นะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ร่างประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเรื่องกำหนดให้ผู้ยื่นคำขออนุญาตผลิตหรือนำเข้าเครื่องมือแพทย์ ไม่ต้องแจ้งข้อมูล เอกสารหรือหลักฐานตามกฎกระทรวงการอนุญาตและการออกใบอนุญาตผลิตหรือนำเข้าเครื่องมือแพทย์ สำหรับผู้ที่สามารถยื่นเอกสารในรูปแบบ Partial 1 ได้นะคะ ก็คือถ้าหากเป็นผู้ผลิตก็จะต้องเป็นผู้ผลิตที่มีใบจดทะเบียนสถานประกอบการผลิต ที่จะสิ้นอายุภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะคะ แล้วก็ยังจะต้องแสดงหลักฐานการขายหรือการขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทยสำหรับผู้นำเข้านะคะ ก็คือจะต้องเป็นผู้ที่มีใบจดทะเบียนสถานประกอบการนำเข้าที่ยังไม่สิ้นอายุ แล้วก็จะต้องมีหนังสือรับรองประกอบการนำเข้าเครื่องมือแพทย์ ที่มีอายุไม่เกิน 1 ปี นับแต่วันที่ประกาศมีผลใช้บังคับ โดยรายการเอกสารที่จะต้องยื่นนะคะ ก็คืออันที่ 1 เลขที่ใบจดทะเบียนสถานประกอบการผลิตหรือนำเข้าเครื่องมือแพทย์ ซึ่งก็คือสำเนาใบจดทะเบียนสถานประกอบการนะคะ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือหนังสือแสดงว่าผู้ขออนุญาตเป็นผู้ได้รับแต่งตั้งหรือมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินกิจการจากนิติบุคคล ในกรณีที่นิติบุคคลเป็นผู้ขออนุญาต หรือก็คือหนังสือมอบอำนาจนะคะ ก็คือ 2 รายการนี้จะใช้ยื่นในขั้นตอนการขอสิทธิ์เพื่อเข้าใช้ในระบบ e-submission นะคะ อันดับที่ 3 ก็คือเอกสารแสดงชื่อและรายละเอียดเครื่องมือแพทย์ ฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ ซึ่งก็คือจะให้จัดทำตามประกาศกระทรวงเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการแสดงฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ พ.ศ. 2563 นะคะ ตาม QR code ด้านหน้าเนี่ยนะคะ แล้วก็ข้อมูลการผลิตเครื่องมือแพทย์ หรือรายละเอียดเจ้าของผลิตภัณฑ์ ลำดับที่ 4 ก็คือหนังสือรับรองความสอดคล้องของผลิตภัณฑ์ จากผู้ผลิตหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ ลำดับที่ 5 ก็คือหนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ให้เป็นตัวแทน ในกรณียื่นคำขอนำเข้าเครื่องมือแพทย์ หากมีเอกสารชี้แจงรายการเครื่องมือแพทย์ที่ได้รับการจดทะเบียนแบบรวมกลุ่มเครื่องมือแพทย์ ก็ให้ยื่นเอกสารดังกล่าวพร้อมกับคำขอด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็น partial 2 นะคะ partial 2 ก็จะเป็นสำหรับผู้ผลิตและผู้นำเข้าเครื่องมือแพทย์ทุกรายนอกเหนือจาก partial 1 นะคะ แล้วก็ต้องยื่นคำขอภายในระยะเวลา 3 ปี นับตั้งแต่วันที่ประกาศมีผลใช้บังคับ โดยเอกสารก็คือจะยื่นทุกอย่างเหมือนกับ partial 1 เลยนะคะ แต่ว่าต้องเพิ่มบทสรุปเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดที่จะชี้แจงต่อไปในสไลด์ถัดๆไปนะคะ แล้วก็เอกสารรายงานการจัดการความเสี่ยง ซึ่งก็คือจะแนะนำให้ปฏิบัติตาม ISO 14971 แล้วก็หนังสือรับรองระบบคุณภาพ เช่น ISO 13485 หรือ GMP ค่ะ นอกนั้นก็จะเหมือน Partial 1 ทั้งหมดเลย ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นการอธิบายว่าบทสรุปของเครื่องมือแพทย์ต้องมีรายละเอียดเอกสารอะไรบ้าง ลำดับที่ 1 ก็คือจะต้องมีการอธิบายสรุปภาพรวมของเครื่อง ลำดับที่ 2 วัตถุประสงค์การใช้และข้อบ่งใช้ ลำดับที่ 3 ประวัติการได้รับอนุมัติการขึ้นทะเบียนหรืออนุญาตให้วางจำหน่ายในท้องตลาด และประวัติการวางจำหน่ายในประเทศต่างๆ รวมทั้งประเทศผู้ผลิตหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ โดยจะต้องแสดงเป็นตารางตามที่กำหนดไว้ ลำดับที่ 4 สถานภาพของคำขอขึ้นทะเบียนหรืออนุญาตเพื่อวางจำหน่ายในตลาดที่ยังค้างและอยู่ระหว่างดำเนินการ ลำดับที่ 5 ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยและสมรรถนะการทำงานของเครื่อง ประกอบด้วยสรุปรายงานเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์จากการใช้และ Field Safety Corrective Action ของเครื่องมือแพทย์ ตั้งแต่เริ่มจำหน่ายในท้องตลาด หากไม่มีรายงานข้างต้น เจ้าของผลิตภัณฑ์ต้องเป็นผู้รับรอง โดยให้แนบเอกสารรับรองการไม่มีเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์และ Field Safety Corrective Action แล้วก็ต้องแสดงรายละเอียดของเครื่องมือแพทย์ หากเครื่องมือแพทย์เป็นเซลล์ เนื้อเยื่อ หรืออนุพันธ์ของมนุษย์ หรือสัตว์ที่ถูกทำให้ไม่มีชีวิต เช่น ลิ้นหัวใจหมู หรือเป็นเซลล์หรือเนื้อเยื่อ หรืออนุพันธ์ของจุลินทรีย์ หรือจุลินทรีย์ตัดแต่งพันธุกรรม เช่น ไฮยาลูโรนิกแอซิด ที่ได้จากกระบวนการหมักแบคทีเรีย และมีส่วนประกอบที่ปล่อยรังสีชนิดแตกตัวเป็นอิออน เช่น เอ็กซเรย์ หรือชนิดไม่แตกตัวเป็นอิออน เช่น เลเซอร์ เอกสารแสดงชื่อและรายละเอียดเครื่องมือแพทย์ ก็จะต้องแสดงทั้งชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยจะต้องระบุเป็นชื่อการค้า และระบุโมเดลหรือ reference number ของเครื่องมือแพทย์นั้น กรณีถ้ามี ต่อไปก็คือจะเป็นเอกสารแสดงรายละเอียดของเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็คือลำดับที่ 1 ก็จะต้องมีลักษณะทั่วไปและหลักการทำงาน โดยในนั้นก็จะต้องชี้แจงลักษณะของเครื่องมือแพทย์ว่าเป็นอย่างไร มีหลักการทำงานและกลไกการทำงานอย่างไรนะคะ ระบุกลุ่ม Risk Class และ Classification Rule รายละเอียดของอุปกรณ์เสริม รายละเอียดของรูปทรง รูปร่างองค์ประกอบ รายละเอียดส่วนประกอบสำคัญ เช่น ชิ้นส่วนหรือส่วนประกอบ อาจมีการใช้ภาพเพื่ออธิบายตามความเหมาะสม แล้วก็อธิบายลักษณะเฉพาะรูปแบบใหม่ เช่น เทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ ลำดับที่ 2 นะคะ ก็จะต้องบอกวัตถุประสงค์การใช้ ลำดับที่ 3 บอกข้อบ่งใช้ ลำดับที่ 4 ก็จะเป็นคำแนะนำการใช้งานของเครื่อง ลำดับที่ 5 ก็จะเป็นการเก็บรักษา ลำดับที่ 6 อายุการใช้งาน ลำดับที่ 7 ข้อห้ามใช้ ลำดับที่ 8 คำเตือน ลำดับที่ 9 ข้อควรระวัง ลำดับที่ 10 นะคะ ก็จะเป็นผลอันไม่พึงประสงค์จากการใช้ ลำดับที่ 11 การรักษาด้วยทางเลือกอื่น ลำดับที่ 12 รายละเอียดและสมบัติของวัตถุที่ใช้ผลิตหรือส่วนประกอบของเครื่องมือแพทย์ ลำดับที่ 13 ก็จะเป็นข้อกำหนดเฉพาะของเครื่องมือแพทย์ ลำดับที่ 14 ก็จะเป็นการแสดงชื่อและที่ตั้งของสถานที่ผลิตเครื่องมือแพทย์นะคะ โดยจะแสดงออกเป็นแผนผังในภาพรวมของกระบวนการผลิต การควบคุมการประกอบ การทดสอบของ Finish Product นะคะ การบรรจุ การติดฉลาก การเก็บรักษา การทำให้ปราศจากเชื้อ กรณีถ้ามีนะคะ แล้วก็กระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แล้วก็ให้ชี้แจงรายละเอียดข้อมูลการผลิตในแต่ละกระบวนการที่แสดงในแผนผัง หรือแสดงชื่อและที่ตั้งของเจ้าของผลิตภัณฑ์ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเอกสารแสดงการวิเคราะห์ความเสี่ยง โดยให้จัดทำในรูปแบบของรายงานการจัดการความเสี่ยง โดยแนะนำให้ปฏิบัติตาม ISO 14971 นะคะ โดยในนั้นก็คือจะต้องมีแผนการจัดการความเสี่ยง ตารางการจัดการความเสี่ยง รายงานการจัดการความเสี่ยง โดยจะต้องมีการประเมินความเสี่ยงทั้งหมดเทียบกับประโยชน์ของเครื่องมือแพทย์ และอธิบายวิธีการลดความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของหนังสือรับรองความสอดคล้องของผลิตภัณฑ์นะคะ หรือ Declaration of Conformity นะคะ โดยอันนี้นะคะจะเป็นเทมเพลตทั้งหมดนะคะ ตัวอักษรสีดำนะคะ จะต้องไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ โดยจะเปลี่ยนแปลงตามที่เป็นตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ ว่าจะต้องใส่อะไรบ้างนะคะ โดยก็คือจะต้องใส่ชื่อและที่อยู่ของเจ้าของผลิตภัณฑ์ ชื่อและที่อยู่ของผู้ผลิตนะคะ แล้วก็ชื่อของผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ชื่อของเครื่องมือแพทย์ แล้วก็ risk classification นะคะ ว่าอยู่คลาสไหนรูไหนนะคะ แล้วก็จะต้องมีหนังสือรับรองระบบคุณภาพการผลิตนะคะ ก็คือจะเป็นพวก ISO หรือ GMP ต่างๆค่ะ แล้วก็มาตรฐานที่ใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์นั้นๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ให้เป็นตัวแทนนะคะ หรือ Letter of Authorization for Authorized Representative นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะว่าที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษสีดำก็คือจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย โดยก็คือจะเปลี่ยนเฉพาะที่เป็นตัวอักษรสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะ ก็ขอจบการบรรยายในหัวข้อเรื่องการขออนุญาตเครื่องมือแพทย์ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ